เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา ห้า หนุ่มสุดฮอต ยังซึงโฮ จีโอ อีจุน มี และชอนดุง หรือที่เรารู้จักกันในนาม MBLAQ พวกเขาขนความฮอตมาเต็มสูบ พร้อมอุ่นเครื่องคอนเสิร์ตใหญ่ สองพันสิบสอง MBLAQ The Black Percent Tour Live in Bangkok พร้อมกับกิจกรรม High Touch with MBLAQ ณ Discovery Plaza ภายในงานหนุ่ม MBLAQ กล่าวรายงานตัวอย่างเป็นทางการต่อเหล่าแฟนคลับตามนัดหมาย
สวัสดีครับชอนดุงครับ สวัสดีครับซึงโฮครับ สวัสดีครับอีจุนครับ สวัสดีครับมิครับ สวัสดีครับซีโอครับ
และร่วมกิจกรรม High Touch อุ่นเครื่องคอนเสิร์ต แตะมือตัวต่อตัวกับ ห้าร้อย แฟนคลับผู้โชคดี บรรยากาศภายในงานเป็นไปตามคาด เหล่าห้าหนุ่มล้วนกระหน่ำแจกรอยยิ้มและมอบความเป็นกันเองกันอย่างไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว พูดได้เต็มปากว่า ห้าร้อย ผู้โชคดีต่างก็ฟินอารมณ์กันไปทั่วหน้าและในคืนวันที่ เจ็ด กรกฎาคม เป็นวันที่เหล่า A plus รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ คอนเสิร์ตใหญ่ของเด็กหนุ่มซึ่งเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ด้วยวิดีโอแนะนำตัวสุดพิเศษในแบบซามูไรประยุกต์ พวกเขาชาร์จพลังมาอย่างเต็มล้น ทั้งเสียง ทั้งท่าเต้น ระเบิดความมันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจายเต็มพื้นที่บางกอกคอนเวนชั่นฮอลล์ลาดพร้าว สร้างความประทับใจให้เหล่า A plus อย่างเต็มพิกัด นับว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่จะอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืมเลยทีเดียว
제발 나를 돌아봐.